สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิวค่ะ
น้องมุกค่ะวันนี้จะมารีวิว
เหมือนไข่เซอร์ไพรส์แต่ว่าเป็นรูปแพนด้าใช่ไหมคะน้องมุก
ใช
อันนี้น้อง่มุกได้มาจากที่คุณครูไปเรียนพิเศษมาใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ครูแจกมา
นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย
แต่ข้างหลังน้องมุกอ่านไม่ออกแต่น้องมุกจะอ่านว่าชัวชัวชัว
<laughs> นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นรูปแพนด้าใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแก้มแดง
เก็บลงไปเลย
ตรงนี้ก็เขียนว่าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ3 ขวบห้ามน้อยกว่า3 ขวบก็ห้ามเล่นใช่ไหมคะมุก
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเป็นขนมตรงนี้ด้วยนะพี่หมิวว่าจะเป็นขนมนะคะ
แล้วก็ของเล่นนะ
ใช่นี่เสียงของเล่น
เดี๋ยวน้องมุกมาแกะกันเลย
นี่ เอาน้องมุกเปิดตรงนี้ค่ะมันมีที่เปิดอยู่ตรงนี้น้องมุกดิดึงตรงนี้
ไหน
เดี๋ยวพี่หมิวขอเปิดขนมนะ มาพี่หมิวแกะให้มาอย่าเละพังมาเปิดคนละด้าน เอ๊ะ
ได้ค่ะ
นี่เราแกะไว้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่อันนี้เหมือนไข่เคสเล่นจอยเลยค่ะ
นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ก่อนเลยไหม
นะคะแล้วก็แกะมาแล้วก็แยกเป็นสองฝั่งใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่เดี๋ยว
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะเครื่องหมายทำขาแบบ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
อัน ใช่
พี่หมีจะแกะฝั่งนี้นะคะเหมือนจะเป็นขนมเนาะ จึ๊บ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 แกะยากอีกเหมือนกัน
ตอนจริงก็เอาทันไกลมาโอ้โหว่าให้คุณแม่แกะยังปลอดภัยดี อ่ะคุณแม่แกะ
มันไม่มีแกะให้ก็ได้
นะมัน
คุณแม่ไปกันไกลมาแล้ว
อ่ะโอ้ย กรรไกรเนี่ยก็ต้องใช้แบบ เด็กเด็กไม่ควรเล่นนะคะแต่น้องมุกไม่ได้เล่นนะน้องมุกแค่เอามา ตัดขน
ว้ายน้องมุกแกะได้แล้ว
ม น้องมุกนะคะก็แกะได้แล้วค่ะเป็นรูน้องจะ
ดูเล็บเล็บเยอะ อายา เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะน้องมุกนกหวีดเหรอ
นกหวีดไม่ใช่อ่ะ
ขนม
แล้วก
แน่นอน็ นั่นไงขนม
อันนี้คืออะไร
อุ้ยของ
แล้วมันคือ
อันนี้คือนี่น้องมุกที่ตักขนมไงนี่นะคะแล้วก็เปิดมาแล้วของน้องมุกเป็นอะไรคะมี
เป็น นกหวีด
แล้วก็มีเป็นช้อนตักขนมด้วยน้องมุกเดี๋ยวพี่เหมย์แกะไม่เสร็จ
อยากกินอ่ะ
นี่ของพี่เหมย์ก็แกะเป็นขนมนะคะ ขนมก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเหมือนถั่วเป็นแบบข้าวโพด
ไหนอ่ะ
เหมือนเป็นแบบขนมปังค่ะแล้วก็มีเป็นไวท์ช็อกโกแลตกับช็อกโกแลต
พี่หมิวแต่ช้อนมันอยู่ในนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาให้มาเพื่อจะไม่เลอะเทอะเนาะนี่นะคะก็คือนกหวีดค่ะที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นสีชมพูรูป candy ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะลองเป่าดูนะ เดี๋ยว นี่ใช้ได้นะคะ
พี่หมิวแต่ขนมเรายังไม่ได้ชิม
ไหนพี่หมิวขอชิมหน่อย
น้องมุกขอชิมก่อน อ๋อมันจะมีช็อกโกแลตนะคะจะเป็นสีขาว
ไม่ตก
ช็อกโกแลตนะคะจะมีสีขาวกับสีน้ำตาล
ไว้ช็อกโกแลต
นะขอมุกขอชิมช็อกโกแลตก่อน
มันตักได้ไหม ไหนพี่หมิวขอชิมหน่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ตามพี่หมิวชิมแล้วนะ อร่อยมากเลยนะคะ พี่หมิวว่าแบบนี้นะคะเขาน่าจะขายกันลูกละ10 บาทใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่แต่ครูน้องมุกซื้อมาเป็นแพ็คเลย
ใช่พี่หมิวก็เคยเห็นนะคะวันนั้นพี่หมิวไปเดินตลาดน้ำอาบัวเห็นเป็นไข่เหมือนไข่ได้จอยลูกละ10 บาทเองน้องมุก
หรอมัน
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะขอตัวลาไปก่อนให้ไงยังกดติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ดู Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปกันนะคะ